สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำพริกหยวกผัดแฮมหมูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อมีการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีพริกหยวกนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ นี่เห็นไหมคะ เม็ดใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อมานะคะ ก็เป็นแฮมหมูนะคะ ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นเนาะ หั่นแบบยาวๆ รสกลมกล่อมคลาสสิก อร่อยชัวร์ ของเขานี่อร่อยแน่นอนนะคะ ของ ซี พี ค่ะ ไม่ได้โฆษณานะคะ กระเทียมนะคะ สับแล้วก็ได้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชานะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็ใส่ตัดด้วยน้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ จัดการเลยค่ะ เอาแฮมหมูออกมา อันนี้ล้างสักสองน้ำนะ เดี๋ยวพี่การจะเอาไปล้างก่อน ล้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะมาหั่นนะ หั่นแบบยาวๆเลยค่ะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ สวยๆ ค่อยๆหั่นนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาแยกออกนะคะ เวลาผัดนะคะ เขาจะได้แบบสีสันสวยงาม แล้วก็ดูน่าทานค่ะ ไม่เป็นก้อนๆติดกัน เสร็จแล้วก็เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นพริกหยวกล้างทำความสะอาดเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ หั่นค่ะ หั่นยาวๆนะคะ แต่ว่าอันนี้พี่การจะเอาเม็ดออกก่อนนะ ไม่เอาเม็ดนะคะ หั่นประมาณนี้เลยค่ะ กรอบๆ หั่นแล้วก็ได้เยอะนะเนี่ย ใส่ชามพักเอาไว้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วต่อมาเลยค่ะ กระเทียมค่ะ สับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้พี่การใช้เป็นกระเทียมจีนนะ เพื่อนๆจะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้แล้วแต่ชอบเลย เดี๋ยวพี่การก็จะเติมพริกชี้ฟ้าแดงสักหนึ่งเม็ดนะคะ เพื่อให้เกิดสีสันนะคะ ต่อมาค่ะ เอากระทะตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันลงไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะเนาะ อันนี้วันนี้พี่การใช้เป็นน้ำมันหมูค่ะ พอน้ำมันเดือดได้ที่ร้อนแล้วนะคะ อันนี้ใช้ไฟปานกลางก่อนนะ อ่า เสร็จแล้ว อ๋อ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่กระเทียมของเราลงไปผัดให้สุกหอมก่อนค่ะ เดี๋ยวพอเราใส่ เอ่อ เจ้าพริกหยวกเนี่ย เราค่อยเร่งไฟนะ อันนี้เราผัดให้ กระเทียมของเราได้เหลืองสุกหอมก่อน พอสุกหอมได้ที่ของเรานะคะ เราก็จะใส่แฮมหมูของเราเนี่ยลงไปผัดต่อนะคะ อันนี้เราผัดกระเทียมก่อน อ่า สังเกตได้ก็จะมีสีเหลืองอ่อนๆนะ อ่า พอ สีสันถูกอกถูกใจก็ใส่แฮมหมูลงไปเลยค่ะ อ่า อันนี้เรายังใช้เป็นไฟปานกลางก่อนนะคะ นี่น่าทานไหมคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทานพริกหยวกอย่างอร่อย อ่า เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ใส่เลยค่ะพริกหยวกนะคะ พริกหยวกหั่นเส้นๆนะ ตามด้วยนะคะ พริกชี้ฟ้าสีแดงเห็นไหมคะ พอเราใส่พริกชี้ฟ้าสีแดงลงไปเนี่ย สีเขาจะสวยแล้วก็ดูน่าทานค่ะ อ่า ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลย อ่า เติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึง จะได้ไม่ติดกระทะค่ะ แต่ถ้าของเพื่อนๆ มีกระทะเทฟลอนแล้วก็ใส่ไม่ต้องใส่น้ำก็ได้ อันนี้ก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยก็จะใส่ยากหน่อยเนาะ นี่ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ อันไหนไม่ชอบใส่เราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ อันนี้เราก็เร่งไฟนะ อ่า เป็นไฟค่อนข้างแรงนิดนึง อืม ผัดเสร็จสับ เครื่องปรุงเข้ากันเนี่ย เราก็ชิมดูก่อน เอารสที่เราชอบนะคะ อันนี้นะคะ พริกหยวกผัดแฮมนะคะ เราก็จะไม่กลิ่น เอ่อ อะไรกลิ่นแฮมเนาะ เออ น่าดูน่าทาน นี่ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วปิดเตาค่ะ ใส่ชามสิคะ จะรออะไร ชามไม่ได้สิเนาะ เขาเรียกว่าจาน พี่การก็พูดผิดพูดถูก อืม ข้าวสวยร้อนๆสักจานเป็นไงเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกหยวกผัดแฮมหมูของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ว่างๆ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ